สวัสดีครับเพื่อนทุกคนขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
อืม สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้พบกันใน episode ที่ 190 นะครับ สิ้นเดือน
ครับผม
พฤษภาแล้วขึ้นมิถุนายนนะครับ
อ่าครับผม
หัวข้อเรื่องเราวันนี้คือเราพบว่าหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงเนี่ยหลายๆตัวอยู่ที่
มา
support แล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวก็ย่อลงมานะคุณตั้งนะ
ก็เดี๋ยวจะ หลังจากดูหุ้นไทยแล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับ
อืม
มาขอเริ่มที่หุ้นไทยก่อนเลยนะครับ
ครับผม
หุ้นไทยครับ
ครับ
KT เราถือหุ้นเต็ม10ตัวนะครับรายการตามนี้เลยนะครับก็ทุกตัวก็ยังคง ถืออยู่ ครับ
อืม
IRPC อะไรก็ถืออยู่ IVL นะครับโอ้นี่ก็ย่อนะเนี่ย
อืม
ถือไปนะครับก็คือ สัญญาณออกยังไม่มาก็ถือไปก่อนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่สีตังนี่ขึ้นมาดีนะ
ครับ ใช่ครับ โอ้แต่
ก็
IRPC นี่ก็ไม่ไปไหนเลยนะคุณตั้งนะ
เมื่ออยู่อย่างนั้นเนี่ย ใครแล้วก็หลอกมาทีหนึ่งครับ
ขึ้นไปอยู่นี่เลย อืม
อยู่ support มานานแล้วเนี่ย
อยู่นานมากเลยแต่ดูเหมือน timing ของอยากจะได้ใจจะขาดเลยนะคุณตั้งนะ
นั่นน่ะสิผมก็ว่าเนี่ย support นี้แข็งแต่ว่าก็อยู่ดูท่าแล้ว ไม่รู้จะไปยังไงต่อเหมือนกันนะ
อืมอืม ครับผม
มาสัปดาห์ที่แล้วนะครับ KT สำหรับการไม่มีสัญญาณซื้อขายนะครับเราก็ไม่ทำอะไร
อ่า
นะครับอยู่เฉยๆไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็
อืม
ตัวพอร์ต ก็เป็นตามนี้นะครับ10ตัวเต็ม ก็มีบวกอยู่เล็กน้อยนะครับยังพออยู่ได้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
มากลับมาดู
อืม
พาดูตลาดโลกแล้วกันนะครับ หัวข้อในวันนี้เราก็คือตัว
ครับผม
หุ้นจีนนะครับ หุ้นจีนเนี่ยก็
อืม
น่าจะอยู่ที่ support นะครับ เป็น support อยู่ตัวหนึ่งนะครับเส้นนี้
อืม
นี่นะครับ ก็ถือว่า มีแนวรับสำคัญอยู่นะครับ
อืม
ฮ่องกง ฮั่งเส็งก็
ฮ่องกงอ่า
คล้ายๆกันเลย
ย่อลงมาอ่าฮะ
ครับ ครับหลังจากที่ขึ้นไปแรงๆก็ย่อบ้างเป็นธรรมดานะครับ
ครับผมอืม
หุ้นตัวใหญ่ๆอย่าง เนี่ยบาบาเนี่ยนะครับ บาบาถ้าดูใน เนี่ยก็จะอยู่ใน ลงมาที่ support ที่ดีนะครับ
อืมฮึครับผม
ก็ประมาณนี้
อ่า support อย่างนี้คุณตั้งแนะนำว่าไงอะฮะ
ทยอยซื้อครับ
ทยอยรับ
ทยอยรับไปนะครับ
อืม อ่า
อย่างเซ็ตเรานี่อยู่ support มานานแล้วคุณใหม่ <laughs> โอ้โห
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้ว
หาแล้วลงนะครับ
<laughs> <laughs> อยู่ support มาครึ่งปีแล้ว <laughs> โอ้ย
อืม
เหนื่อยใจจัง
โอ้ย support นี้ก็น่ากลัวของเขานะเนี่ยนะตังนะ
ถ้ามันจะเด้งมันเด้งไปแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับผม
คุณใหม่ล้างพอร์ตดิเดี๋ยวมันเด้ง
หนึ่งสองสี่ห้า
ล้างพอร์ตเลยมันจะได้ขึ้น
ผมกะจะล้างพอร์ตมันเออมันเด้งขึ้นสักทีนะครับจะได้ล้างสักที
เออ ดูน่าเบื่อจังเลยนะเซตเราดูแบบโอ้ยแย่เลยครับ
ใช่ครับโอ้โหไม่ไปไหนเลยอืมมันก็ไม่ขึ้นไปสักหน่อยนะขึ้นไปแล้วก็ เออจะได้โยกย้ายไปทำอย่างอื่นบ้างนะ
หนีแล้วหนีจะหนีแล้ว
<laughs>
<laughs> นะก็ คงจะขึ้นโอ้ไม่รู้สิ จะขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่า KT เราก็อยู่ในตลาดนะครับเข้าเต็มซะด้วยครับ
ครับผมอืม
หุ้นอเมริกานะครับ หุ้นอเมริกาที่เมื่อวานที่เราคุยกันเมื่อวันสัปดาห์ก่อนว่ามัน
เหมือนกัน
divergence นะครับเนี่ย นะครับ
อ่า ได้เวลาลงครับผมอืม
ได้เวลาลงไหมมา ทั้ง S&P ดาวโจนส์ NASDAQ อะไรก็ divergence กันหมดนะครับ
โอ้ divergence หมดเลยนะครับ
ครับ
อืม แต่ก็ไม่แน่นะคุณตั้งมี divergence หนึ่งสองสามนะ
divergence ได้3รอบนะ <laughs> เราเข้าหมดแต่รอบแรกนะ ทองคำ
อืมอ่ะทองคำ
ไม่เสียทรงนะคุณใหม่
ไม่เสียไม่เสียนะ
ครับไม่แล้วก็ไม่ลงมาให้เราด้วยนะ
ลงมาอยู่แนวรับอืม <coughs> อ่า
ครับ silver แรงกว่านะครับ silver แรงกว่า
อืม
BTC
อ่า
ไม่เสียทรงนะ
BC นี่ผมว่ามันจะไปต่อ
เนี่ยเขาก็อยู่รูปร่างเขาดีนะ
ครับผม
Weekly Momentum กลับมานะคุณใหม่เนี่ย
BTC นี่ เป็น นั่นน่ะสิ
กลับมานะ
มันจะไปต่อเลยนะใช่
ครับ อีกทีนึงก็คือออกได้2รูปแหละถ้าขึ้นไป Divergence ก็เสียวๆหน่อย ครับ
อืมฮึ แต่เราก็ไม่กล้าซื้อนะ BTC นะ <laughs>
ก็ขึ้นกับเล่น time frame ไหนด้วยนะครับ เก็บไว้ให้ลูกซื้อเถอะ
อ่าฮะ
ตอนแรกไอ้ยิว10 ปีนะครับของอเมริกา
อืม
ดูหุ่นไม่ค่อยดีนะครับ
อ่าย่อมาหน่อยฮะ
ครับก็พา dollar index ก็
อะไรเด็กคุณ
ยังมองลงนะคุณใหม่นะ
อืม
เรียกว่าเขามา
อืม
เนี่ยมาป้วนเปี้ยนอยู่อย่างเงี้ย
แนวใหญ่
นะครับ ตามทฤษฎีก็คือ ถ้ามาที่แนวรับแล้วมันมาทำ flag อย่างนี้ก็คือน่าจะหลุดแหละครับ
ใช่
ครับทั่วๆโดยทั่วไปนะ
ก็มีโอกาสนะค่อนข้างนะ
ครับ ดอลลาร์น่าจะอ่อนในช่วงสัปดาห์หน้านะเรามองนะ
อืมครับผม ครับผมใช่
มีอะไรอ่ะ
อืม ดู
น้ำมัน
น้ำมันของเขาเป็นโอ้
น้ำมันก็หลุดเทรนนี้แน่นอนเนาะ
โอ้โห
หลุดนะ
สวยเนาะสวยเนาะหลุดแบบสวยๆเลยนะ
ครับครับ ครับมา
อ่ะ ไปเราต้องไปกับซ้ำเขาหน่อยนะ
ต้องซ้ำใช่ไหมนี่ใช่ไหม
<laughs> อย่างนี้ต้องซ้ำมันน้ำมันนะ
นะ ก็ประมาณนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วตลาดโลกเราก็ทางหุ้นอเมริกาอะไรก็ย่อลงมาจากแท่ง engulf นั่นก็แรงนะ
ใช่ใช่
หุ้
อืม
น ฮ่องกงจีนก็ย่อลงมานะครับแต่ก็น่าจะเจอจุด support ที่ดีจุดหนึ่งแล้วล่ะครับ
ครับผม อ่า ก็ค่อยๆทยอยนะครับผม
โอเคงั้นพวกเราอัปเดตกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
อืม
เพื่อนๆที่สนใจ
ครับผมได้ครับ
ข่าวสารจาก KT เชิญทางนี้นะครับ
ครับผม
โอเคงั้นพวกเรา
อืม
มีเท่านี้นะครับสัปดาห์นี้ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ